สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหมู่บ้านนี้ก็ บ่ทันได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปลงเลยนะครับ อันนี้เดินทางกลับ จากจังหวัดระยองจะไปสำนักงาน จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้ก็มาถึงเขตอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมานะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ให้การต้อนรับให้การ สนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา ขอบคุณ รถดีๆนะครับที่ได้ พาพวกเราเดินทางทั้งไปทั้งกลับ มื้อนี้ก็ อากาศสดใสนะครับสำหรับการเดินทางกับบ่มีฝน การเดินทางไม่มีฝนนะครับ จอดเข้าปั๊มน้ำมัน มื้อนี้เป็นคลิปแรกมื้อวานนี่บ่มีโอกาสได้ถ่ายเลยพี่น้องนะครับ พอมาถึงที่ เวทีตั้งก็ กินข้าวกินน้ำแล้วกับประชุมเสร็จ กำลังจะแต่งตัวทำการแสดงก็ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ กระหน่ำลงมาโอ้ย รู้สึกว่า พี่น้องเฮาผิดหวังหลายเติบนะครับ เมื่อที่หาหม่องกินข้าวมื้อนี้สิพากันกินข้าวมันสิมีบ่เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ปั๊มนี่ก็เป็นตานั่งเล่นเด้อล่ะ มีจัดสวนจัดอะไรดอกไม้สวยงามดีด้วย เข้าห้องน้ำทางพุ่นบ่ ห้องน้ำฝั่งนี้เต็ม ต้องไปเข้าห้องน้ำฝั่งนู้นนะ นี่แหละบรรยากาศนะครับ การเดินทาง วันนี้ก็ ค่อนข้างจะอากาศดีนะครับบ่ฮู้ว่าปลายทางโกสุมพุ่นสิตกบ่ นี่ฮอดร้านกาแฟพี่น้อง กาแฟพันธุ์ไทย ห้องน้ำ ผู้ใดไปกินข้าว สวัสดีครับบ่าวติ๊ก
กินบ่ครับ กินบ่
บ่
ทำไมครับ
สิมาเข้าห้องน้ำ ไปหาหม่องเข้าห้องน้ำกันเป็นจังได พาพี่น้องเข้าไปเข้าห้องน้ำกัน ไปรีวิวห้องน้ำเขาหน่อยสิ เป็นอย่างไร ห้องน้ำดีบ่ห้องน้ำสะอาดบ่ ทางพี่ น้ำคือไหลจากๆว่าไง <laughs> แล้วเข้าห้องน้ำกันพี่น้อง เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำแล้วครับพี่น้อง ห้องน้ำก็ค่อนข้างจะสะอาดนะครับ สะอาดอยู่ห้องน้ำเพิ่น ชักโครกอย่างดีนะครับ เอาเสร็จแล้ว ครับ มื้อวานนี้เราก็เดินทางออกจากที่จะไปทำการแสดงที่จังหวัดระยองก็ประมาณสักประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มเนาะ 3 ถึง 4 ทุ่มเราเริ่มเดินทางออกมา ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สวัสดีครับ ไป
ต้องติ๊กเสด็จลำเพลินโชว์ได้นะครับ
อิหยัง อิหยัง เมื่อวานนี้เราเดินทางออกมาจากพุ้นประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะ จากมาบตาพุดเนาะ หน้าโรงกลั่น หน้าโรงกลั่น SPR อะไรนี่แหละ ออกมาจากพุ้นก็ประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้มาถึงเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็ประมาณเป็นเวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ 7 โมงกว่าพี่น้อง
ขึ้นเขาไง
ฮะ
เราขึ้นเขาไง
มาเส้นเขาปักกันปะ
เราขึ้นเขา
มาเส้นเขาปัก
เราเป็นรถ
เส้นเขาปักธงชัย ไปขึ้นรถ เตรียมตัวออกเดินทางได้
ขึ้นแล้วบ่ ไปแล้วบ่
เตรียมตัวออกเดินทางได้นะ เอาผู้หนึ่งยังนั่งอยู่พุ่นอยู่นะ แม่นว่าทีมงานเฮา นะครับ เขาไม่ให้
สูบยา นี่จับกล้องไว้ได้ไปสูบ
ครับ นี่
โอ้ย สูบอยู่ปั๊มเขา
มันห้ามบ่ อย่ามาสูบในปั๊มนะ มันสูบโดนจับเลย ห้ามสูบ
เรื่องสูบสวนบกพริกเดียว
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมา เตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับ โชเฟอร์เขาก็ใจสู้ขนาดนึง นอนอิ่มไปพอ หืม นอนบ่อิ่มคือบ่ไปกินข้าวหลายๆ
เป็นในสมองทางมันเป็นในเค้กนะ
มากันเบิดไปครับอาจารย์ มาหมดหรือยังครับ มาหมดหรือยัง นี่นะครับ เป็นรถบัสที่เรานั่งครับ ทั้งขามาทั้งขากลับคันเดียวนี่แหละ
จะไปสอบไปสอบมันบ่อยู่
ครบป่ะครับ ครบแล้วเนาะ ไป
ครบก็เดินทางต่อนะครับ
ออกเดินทางได้
ครับ เดี๋ยวผู้ใดก็โทษจารย์น้อง เพราะว่าจารย์น้องรู้ว่าครบแล้วครับ
อีกประมาณฮอด 200 กิโลบ้าง
ประมาณ
ประมาณ 100 ปลายๆ
40 โล
40 โลฮอดไส ฮอดปั๊มอีกปั๊มหนึ่งบ่
ชั่วโมงครึ่งก็ฮอดแล้ว คิดว่า
อาจารย์แล้วก็มานั่งเป็นหมู่โชเฟอร์ย่านโชเฟอร์เหงา
บ่แม่นเราปวดขา
อ๋อแล้วปวดขาบ่ นั่งบ่ปวดขาหลายบ่ครับอาจารย์ได้มานั่งย่อนขาบ่
เป็นต้นทำระเบิด
นี่นะครับ พาเราไปเรามาแบบสะดวกสบายโอ้ยนอน
เราต้อง ไปถึงให้ทันซื้อเลขนะครับ พี่น้องครับผม
ซื้อเลขอีหยังซื้อเลขเขาซื้อใส่ก็ได้ดอก
ไม่ครับ เราต้องไปซื้อเลขลอตเตอรี่ครับเพราะว่าปั๊มไหนก็ไม่มีลอตเตอรี่ครับ เพราะว่า พอนุ่งเรานำหาลอตเตอรี่ก็พอ
กำลังออกเดินทาง ผู้ใดคิดเลขบ่ออกมื้อนี้เด้อสิบอกนี่เห็นบ่นี่ เหลืองๆนี่เบิ่งเอาโลด
โอเค
เออ
เออ385
เออ
นี่
เลขของหาโอ้ย538มัน
หา
นี่385มันกลับกันเลย
คือตัวได้ก็ถือ
อย่าลืมว่าเกจิเก่าเด้อ
ไปเบิ่งข้างหลังเฮามีผู้ใดแน่ ตื่นกันหรือยังครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี คุณหัวเก้าผมบักติกเงี้ยวมาล่ำเต่าพี่น้องก่อน
เสียงกูได้บ่ได้แท้ นี่อัลบั้มของเจ้าของมันตัวบ่ได้แท้
เมื่อคืนนี่นึกว่าแฟนเพลงสิมาส่งเฮาแบบหลายๆเนาะโอ้ผู้มาส่งสุดท้ายเป็นน้องฝนผู้เดียว ผู้เดียวโคโลได้ไหม น้องฝนคนเดียวนะ
โอ้แม่นเดียว
มาเนาะ
เฮ้ยฟังก่อน
แบบเมื่อคืนนี่พังประตูเข้ามา สังกะสงสังกะสีนี่ล่มเบิดแล้วมาผู้เดียว
ทะเบียนรถผมแบบ
ให้ก็นั่งยักษ์ขี้นี่อีก
น่าจะนั่น
ฮะ
ทะเบียนรถผมแบบนี้
เป็นยังว่ามาส่งยากันบ้านเจ้าของยังมาส่งอีหลีมั้ย
เออ มาเล่นเขตจังหวัดระยองเขตอันนั่งยักษ์ขี้นี่
มาส่งยามาส่งยาบ้านเจ้าของ
เรื่องบอก
เราส่งลูกน้องมาส่งผู้เดียว น้องฝนมาคนเดียว
ห้าม
ว่าให้เป่าปีแล้วยานได้ยินเสียงปีว่าไปวันนี้
ย่านได้ยินเสียงปี ก็เลย โอ้ย
พากันไปไหว้อัน พอสุภาพผู้คนแล้ว
เห็นอยู่นี่เห็นว่าอยู่นี่เห็นนั่น ว่าเขาไปบ่
ยันบ่ได้ไปไหว้มันแล้ว
เป็นมาสิพากันไปไหว้นั่งยักษ์เป็นวะ
เพราะว่าเราเป็นผู้แต่งเรื่องนี้นี่เป็นวรรณคดี
เออ
สุนทรภู่นี่เป็นผู้แต่ง
เอาวันนี้ขอให้เราเดินทางปลอดภัยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคโชคมันมันๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ